สวัสดีครับ สาระพันคลิปมาดูซูมเอ็กนะครับกุญแจซูมเอ็ก ว่า สายไฟที่เกี่ยวข้องมันไปไหนสายเมนเป็นสีอะไร เป็น Honda อีกรุ่นหนึ่งครับสายพาน ซึ่งพอมียอดจำหน่ายพอสมควรนะครับ Honda ขายดีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ เรามาเรียนรู้เผื่อ ไปเจอปัญหานะครับ เพราะว่า สีไฟ มันก็จะเปลี่ยนไปตามเทคโนโลยีนะครับซูโม่เอ็กเป็นหัวฉีดนะครับ รถสายพานตัวอ้วนๆนะครับซึ่งมีหลายรุ่นก็พัฒนาไปเรื่อย รุ่นที่กำลังจะพูดถึงเนี่ยเป็นรุ่นรหัส ACG 110 CBF และ ACG 110 CSF นะครับ มันเป็นยังไง เพื่อให้รู้ถึงสายไฟอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับกุญแจก็เลยมันมีเยอะก็มีแผ่นชาร์จนะครับ แบตเตอรี่ฟิวส์หลักฟิวส์รอง รีเลย์หลักนะครับ สวิตช์กุญแจมีเข้า1ออก1นะครับ ECM มากกว่านั้นก็เดี๋ยวจะงงไปกันใหญ่นะครับก็เผื่อ ไปเจอว่าเอ๊ะออกจากฟิวส์รองมันไปไหนออกจากฟิวส์หลักไปไหนนะครับ ยังไงนะครับ อันนี้คืออัลเทอร์เนเตอร์นะครับ แรงผลิตไฟฟ้าจากล้อแม่เหล็กเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งมีขดลวดฟินคอย ผลิตไฟขึ้นมาเมื่อเครื่องยนต์ติดนะครับ ผลิตไฟขึ้นมาเส้นเดียวสายสีขาวนะครับ สีขาวขึ้นมาผมใช้ปากกาดำเป็นไข่ปลาเป็นเว้นวรรคเพราะว่าปากกาสีขาวไม่มี นะครับมันก็จะขึ้นมาเข้ามาที่แผ่นชาร์จนะครับ แผ่นชาร์จรุ่นนี้มี5เส้นนะครับ ขาวสีขาวขึ้นมาแผ่นชาร์จ เป็นไฟกระแสสลับนะครับ แล้วก็ แบ่งให้ วงจรข้างในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็จะแบ่งให้เป็นสายสีเหลือง นะครับสายสีเหลืองก็ไปแสงสว่างนะครับ แสงสว่างก็มี ไปดูหลอดไฟหรี่ท้ายก็จะเจอสีเหลืองนะครับ ไม่ได้เป็นสีน้ำตาลเหมือนรุ่นเก่าๆนะครับ ไปไฟหน้าไปสวิตช์ไฟหน้า ผ่านสวิตช์ค่อยเปลี่ยนสีนะครับ สวิตช์สูงต่ำนะครับแต่ว่าจะต่อขนานกับ ไปเปิดดูไฟท้ายหาสายสีน้ำตาลไม่เจอก็คือสายสีเหลืองนะครับไฟหรี่ท้ายนะครับ เส้นที่3นะครับ เส้นที่3นี่แดงดำ ไม่ใช่ดำแดงนะครับแดงดำ ก็คือ ไฟที่ขึ้นมา สีขาวนี่ก็แปลงนะครับแปลงเป็นแดงดำ แล้วก็ แดงขาวนะครับ R ทับ W นะครับ สีแดงขาวผมก็ แดงเว้นวรรคแดงเว้นวรรคให้เข้าใจว่านี่แดงขาวนะครับเอาคำพูดผมด้วยนะครับ พยายามใส่สีสายให้เหมือนที่สุดนะครับ สองเส้นนี้เป็นไฟ DC นะครับแปลงจากแผ่นชาร์จแปลงเรียบร้อยนะครับ ก็จะเอาไปใช้งาน ทั้งสองเส้นนะครับ กลายเป็นว่าแผ่นชาร์จมี ground เส้นหนึ่ง ขาว เหลือง แดงดำ แดงขาวนะครับ มาดูแดงดำ ไปไหนนะครับแดงดำไม่ผ่านอะไรเลยนะครับ ตรงไปที่สวิตช์กุญแจนะครับ นี่ครับสวิตช์กุญแจ พอเปิดกุญแจปุ๊บเปลี่ยนสีเป็นสีดำนะครับ รุ่นนี้สีดำจะเอาไปใช้ กับอุปกรณ์หัวฉีดนะครับ หัวฉีด ปั๊มติ๊กคอยหัวเทียน เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ เห็นไหมครับไม่ใช่ดำน้ำเงินนะครับเหมือนเวฟ 110i นะครับเป็นดำล้วนนะครับ แล้วก็ เห็นไหมครับเข้าไปในกล่อง ECM แบ่งเข้าไปในกล่อง ECM แล้วก็ไปที่รีเลย์หลัก ขออภัยมีเสียงไลน์เข้านะครับ ก็จากแฟนคลับนะครับไลน์มาถามโน่นถามนี่ ก็ตอบกันไปนะครับแบ่งปัน สีดำก็จะเข้าไปที่รีเลย์หลัก นะครับ เพื่อจะสร้างสนามแม่เหล็ก มันเป็นขดลวดนะครับคำว่ารีเลย์ วิ่งผ่านขดลวดแล้วก็ออก ขาวดำ มาลง ground ที่กล่อง ECM ช่องที่7นะครับ ดำเข้ามาเลี้ยงกล่องช่องที่1นะครับมันมีเป็นช่องเป็นช่องนะครับ30กว่าเส้นนะครับ 20-30 เส้น อันนี้ ถ้ากล่องไม่อนุญาตให้ลง ground นะครับ ก็คือสมองกลนี้ไม่ให้ลง ground ช่องที่7คือเส้น ขาวดำเส้นนี้นะครับ W ทับ BL White Black นะครับ ช่องที่7ก็คือ เกิดสนามแม่เหล็กไม่ได้นะครับ เมื่อถ้าเกิดได้นะครับมันก็จะทำให้สาย แดงขาวเส้นนี้นะครับ ข้ามมาสีน้ำตาลนะครับ ข้ามออกมาเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาล ไม่ใช่สีน้ำตาลนะครับเป็นแดงเหลืองนะครับ แหม อุตส่าห์นั่งวาดตั้งนานปากกาก็ไม่เป็นใจเมื่อวานเป็นแดงเหลืองอยู่ดีๆตอนนี้สีมันเลอะนะครับ จากแดงขาวนะครับ จะข้ามมาแดงเหลือง เพื่อไปผ่านฟิวรองนะครับ 10 แอมป์ ผ่านฟิวเสร็จเปลี่ยนสีเป็น เดี๋ยวผมใส่ โค้ดสีก่อนนะครับเดี๋ยวผิดพลาดนะครับ โอเค นะครับ เส้นนี้ แดงเหลืองนะครับ ข้ามมาผ่านฟิว10 แอมป์ฟิวรอง10 แอมป์ออกเป็น ดำน้ำตาลนะครับดำน้ำตาลจะเป็นเมนไฟสัญญาณนะครับ ไอ้ดำล้วนนี่จะเป็นเมนที่จะไปเลี้ยงอุปกรณ์หัวฉีดนะครับ ดำน้ำตาลเป็นไฟสัญญาณไฟเลี้ยวไฟเบรก แตรไอ้พวกนี้นะครับ ก็จะเป็นดำน้ำตาล นะครับ เห็นไหมครับ ซูเมอร์เอ็กเขาเปลี่ยนสีนะครับ มาดูเส้นต่อมานะครับแดงขาวนะครับออกจากแผ่นชาร์จเป็นไฟกระแสตรงเหมือนกับ แดงดำนะครับสองเส้นนี้นะครับ ไม่ผ่านอะไรเลยนะครับ ไม่ผ่านฟิวผ่านอะไรไปผ่านที่หลังนะครับ ก็จะมานี่ สามแยกแรกก็จะผ่านฟิว15 แอมป์เพื่อจะชาร์จลงแบตนะครับ ในขณะเดียวกันแบตเมื่อมันมีไฟมันก็จะวิ่งกลับมาเหมือนกันก็จะไปที่ รีเลย์หลักนะครับรีเลย์หลักก็น่าจะติดตั้งอยู่แถวๆคอนโซลด้านหน้านะครับ ข้างๆแบตเตอรี่นะครับ ก็มารอที่จะข้ามไป นะครับ แดงเหลืองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องให้ลงกราวช่องที่เกตดำขาวดำก่อนนะครับ เกิดสนามแม่เหล็กดูดให้ สองเส้นนี้ต่อถึงกันนะครับ แดงขาวกับแดงเหลืองนะครับ ถ้าข้ามไปได้ก็จะไปผ่านฟิวส์10 แอมป์ นะครับ ปกติแล้วเปิดกุญแจปุ๊บมันก็ไฟมันเร็วมากนะครับไฟก็จะวิ่งไปเข้ากล่อง กล่องก็รู้นะครับพร้อมทำงานก็รีเลย์มันก็จะดังแก๊กพร้อมสวิตช์กุญแจนะครับ ไฟก็จะข้ามมานี่นะครับ จากแดงขาวข้ามมาแดงเหลือง ไปผ่านฟิวส์10 แอมป์ แล้วออกเป็นดำน้ำตาลนะครับไปเป็นเมนไฟสัญญาณ ไฟเลี้ยวไม่ติดแตรไม่ดังนะครับ ดูฟิวส์ตรงนี้ก่อนนะครับฟิวส์10 แอมป์นะครับฟิวส์รอง ไฟไม่ชาร์จก็ดูฟิวส์15 แอมป์ฟิวส์หลักนะครับ เปิดไฟเลี้ยวไม่ติดเลยก็คือฟิวส์ขาดนะครับ ใส่ตัวใหม่ยังขาดอีกก็ต้องหาจุดช็อตนะครับ ใส่ตัวที่2ขาดใส่10 แอมป์ขาด15 แอมป์ก็ขาดเอา15 แอมป์มาใส่ฟิวส์รอง10 แอมป์ก็ยังขาด ก็แสดงว่ามีปัญหาช็อตในวงจรนะครับ อาจจะช็อต หลังฟิวส์นะครับช็อตหลังฟิวส์ ก็คือเส้นนี้นะครับ ดำน้ำตาล น่าจะเกิดจากหนูกัดสายนะครับสายนี้ไปแตะลงโครงนะครับ กราวเขียวเห็นไหมครับ Honda กราวยังเป็นสีเขียวอยู่ ดูวงจรสับสนไหมครับงงไหมครับเขาก็พัฒนาไปอย่างนี้นะครับวิศวกร Honda เก่งมากนะครับ เก่งทุกค่ายนะครับวิศวกรคนไทยเก่งทุกค่าย เท่าที่ดูการออกแบบวงจร ไม่จบ สิ้นแค่นี้นะครับมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆมันจะไม่เหมือนเดิม หากท่านไม่เริ่มต้นดูคลิปตั้งแต่ต้นๆนะครับหรือย้อนกลับไปดูเรียนรู้ มันเยอะมากนะครับคลิป 800-900 คลิปเกือบ 1,000 คลิปแล้วนะครับ ก็ผมพยายามที่จะแยกออกมา นี่เอาแค่ที่เกี่ยวข้องกับกุญแจยังขนาดนี้นะครับ ไฟระบบอื่นมันก็ เราประติดประต่อกันเอานะครับไฟเลี้ยวต่อยังไงนะครับ กรณีมีไฟสัญญาณหลอดเดียวใช้ร่วม สัญญาณเรือนไมล์หลอดไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้ายก็ติดหลอดที่เดียวเลี้ยวขวาก็ติดที่เดียวก็มี แฟนคลับ ท่านหนึ่งเปิดร้านอยู่แถวอยุธยา นะครับเจอหลอด LED ก็ วัยรุ่นดัดแปลงเป็นหลอด LED ไม่ได้นะครับมัน LED มัน one way นะครับไฟวิ่ง one way มันเป็นไดโอดนะครับ หวังว่าการ present ของผม คงพอจะทำให้ท่านเข้าใจและก็ได้เข้าใจสีสายต่างๆนะครับ คงเอาไปใช้ประโยชน์นะครับไปแก้ปัญหานะครับ เห็นไหมครับพอเข้าใจไหมครับ ขึ้นมาเส้นเดียวสีขาว แยกเป็นเหลือง ไม่ต้องแปลงนะครับ ไฟแสงสว่างนะครับไฟหน้าไฟหรี่ท้าย นะครับไม่พูดถึง ไม่วาดรูปให้ดูแต่พูดให้ฟังนะครับสีเหลือง แล้วก็แปลงนะครับ มี ground ด้วยนะครับแผ่นชาร์จก็มีเป็น5เส้นนะครับแปลงเสร็จก็จะเป็น แดงดำเส้นหนึ่ง แดงขาวเส้นหนึ่งออกจากแผ่นชาร์จนะครับ ถ้าหากว่าหนูกัดช่วงนี้นะครับ จากแผ่นชาร์จนี่ก็เคยมีนะครับช็อตลงโครงนี่ก็มีปัญหานะครับก็ต้องดูด้วยนะครับ แดงดำ แดงดำไปไหนนะครับแดงดำก็จะไปที่สวิตช์กุญแจนะครับ ตรงไปที่สวิตช์กุญแจเลยจากแผ่นชาร์จไปสวิตช์กุญแจสายมันก็ยาวนะครับความเป็นจริง ไปสวิตช์กุญแจเปิดกุญแจเสร็จปุ๊บกลายเป็นดำ สายสีดำเป็นเมนที่ไปเลี้ยงหัวฉีดอุปกรณ์หัวฉีดต่างๆนะครับ เซ็นเซอร์หัวฉีด คอยหัวเทียน ปั๊มติ๊ก ECM เห็นไหมครับเข้า ECM ช่องหนึ่งนะครับ อันนี้คือกุญแจสายสี แดงดำต่อไปสายแดงขาวนะครับแดงขาวก็จะ เอาไป ชาร์จลงแบตผ่านฟิวส์หลัก15 ออม15 แอมป์นะครับ ชาร์จลงแบตขั้วบวกขั้วลบลง ground ครบวงจร แล้วก็ตรงไปที่รีเลย์ หลักนะครับเพื่อจะข้ามไปฟิวส์ ไปแดงเหลืองนะครับ จะไปฟิวส์10 แอมป์แล้วก็ออกเป็น main ไปเลี้ยงไฟสัญญาณนะครับ ไฟสัญญาณกับอุปกรณ์หัวฉีดคนละ main นะครับ2 main นะครับ เป็นดำน้ำตาลนะครับเส้นนี้ดำน้ำตาลนะครับ เพราะนั้น แดงดำแดงขาวแดงเหลืองเนี่ยมันอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ ชาร์จลงแบตแดงล้วนนะครับ เหมือนจะ สับสนนะครับดูดีๆก็ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้รีเลย์คำว่ารีเลย์ก็คือเป็นสะพานอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้านะครับ จะข้ามไปได้ก็กล่องอนุญาตนะครับกล่องอนุญาตให้สายสีขาวดำเส้นนี้นะครับลง ground ช่องที่7ทำให้รีเลย์ต่อสะพาน ให้ แดงขาวข้ามมาแดงเหลือง ไปเข้าฟิวส์ก่อนนะครับผ่านฟิวส์ก่อนเพื่อมีปัญหาจะได้ตัดนะครับ ถ้าต่อตรงเลยเดี๋ยวมันไม่ตัดเดี๋ยวไฟไหม้สายทั้งคันนะครับ จำเป็นต้องผ่านฟิวส์10 แอมป์ สังเกตว่าแอมป์มันน้อยนะครับขาดง่ายนะครับ แต่ใส่กี่อันกี่อันก็ขาดไม่ควรเกิน ใส่อันที่2ขาดก็ไม่ต้องไปใส่แล้วก็คือ หลังฟิวส์เส้นนี้มีปัญหานะครับ อาจจะช็อตที่ไหนสักแห่งไฟสัญญาณทั้งหมดมันมีอะไรมั่งครับแตรช็อต ไฟเลี้ยวช็อตไปซื้อขั้วเทียมมาใส่อะไรอย่างนี้นะครับ พอเข้าใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแฟนคลับต่างประเทศและก็ในประเทศนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็ เท่าที่มีข้อมูลนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ